สวัสดีค่ะพบกับเม้งแดงชาแนลนะคะพี่น้องคะมื้อนี้พามาเลาะป่าหาเห็ดค่ะพี่น้องมาจ้ามาลุ้นนำหนูแดงว่าหนูแดงจะมานบ่เนาะจ้าพี่น้องจ้า
มาครับเฮ็ดนาแล้งเดือน5นะครับ ก่อนสงกรานต์
พอ
นี่ครับดอกแรกแหกมันครับ
ดอกแรกแห่งมัน
สภาพเฮ็ด
เห็ดผึ่ง
นาแล้งเนาะพี่น้อง
เห็ดผึ้งขาลายเนาะ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันที่9
ที่9
วันอังคารที่9 67
เฮ้ยเสียงฝ่าห้อง
เสียงฝ่านี่ครับ
ดอกนึง ดอกนึงจ้ะ
ครับผม อีกดอกหนึงครับ
ยาวๆเลยจ้ะ ดอกงามเลย
ดอกงามๆครับสภาพ นาแล้งเนาะพี่น้องเฮ็ดกับสภาพนี้แหล้วครับ
จ้า
โอเค
ไปลุ้นต่อ
ลุยกันต่อครับไปครับลุยกันเลยครับมาแล้วครับ มาครับพี่น้อง พออีกแล้วครับ
เห็ดผึ้งขาลาย
ถึงขาไล่ครับ
เห็ดผึ้งขาลายเก่าจ้ะ
พี่ครับพี่ครับทั้งพี่ ดอกใหญ่ๆครับ
ดอกใหญ่
เอาตัวนี้ตัวนี้
เนี่ย
นี่อ่ะพี่น้อง
สีมัน คือใบใหม่เนาะจ้ะ เนี่ย
มาครับเก็บกันครับพี่น้อง มา
ดอกน้อย นี่
นี่ครับ
เห็นปะ
ดอกใหญ่ๆครับ
ดอกน้อยเลยจ้ะ ยันน้ำ
ดอกใหญ่ๆ
โอ้ยมึงเนี่ย
โอ้ มึงขาครับพี่น้อง
มึงขา
ดอกใหญ่ๆสวยๆ
ปาด นี่นี่
นี่ครับนี่ครับ
งามเลย
ออกเป็นหมู่ครับ
นี่นะมึง
เบิ่งครับพี่น้อง
บาด
เฮ็ดนาแล้งครับ
หน้าแดงงามๆเลยจ้า
เฮ็ดนาแล้งครับ มา นี่อีกพออยู่ครับ ครับพี่น้อง ดอกสวยๆครับ
ดอกสวยๆเลย ดอกแข็งดอกงามแห้งเนาะ
ครับโอ้เสียงฝ่ากระห้องครับ
ฝากกระห่องโอ้
ไปครับ
ไป
พออีกแล้วครับพออีกแล้วครับ
ดอกงามเลย
ดอกสวยๆครับ ขาลายคือเก่าครับ
เบิ่งขา สุดยอดเลย
สวยงามครับ ครับพออีกแล้วครับ
ดอกงามๆจ้ะ
ขาลายครับดอกสวยๆครับ
สีคือกันกับใบใหม่เลยเนาะ
ครับเสียงฝนก็มาฟ้ากับห้องพ่อฟ้าครับผม ไปครับ มาครับพี่น้อง
มาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วครับ มานี่แล้วครับพี่น้อง
ดอกงามแฮงเนาะ
ดอกงามครับ
ดอกแข็งแข็งแข็งเด้อจ้ะนี่ ดอกนึง
เห็ดนาแรงของแท้
เป็นอะไรสองดอกงามๆจ้า
ครับผมไปเสียงฟ้าไหมครับ เดี๋ยวออกจากป่ากันนะครับ เสียงฟ้าห้องมืดตึ๊บครับผม เดี๋ยวหาทางออกมาได้ครับ
ฝนไล่ละจ้า
ฝนเริ่มมาแล้วครับผม
ฝนไล่แล้วฝนไล่แล้ว
อากาศ มืดครึ้มครับ เสียงฟ้ากับพ่อฟ้า ไปครับออกข้างนอกกันนะครับ พี่น้อง
โอ้ยอย่าตาย
เห็ดผึ้ง
เห็ดผึ้งขาวเนาะ เนี่ย มีดอกนึงมีดอกนึง
นี่ครับ
เนี่ย
โอ้ยฝนครับฝน
ฝน นี่จ้า งามเลย
ไปพี่น้อง ย่างแบบฟ้าวๆครับ
ยางแบบ
พี่น้องครับ
พอของดี
วันนี้ พอของดีครับเห็ดไข่
เห็ดใครวะ
เห็ดไข่ขาวครับ
พอเห็ดไข่ขาวดอกนึงฝนกะไล
โอ้ เห็ดไข่ขาวเดือนเมษาครับ
โอ้ย บ้า เห็ดไข่ขาว
เห็ดไข่ขาวเดือนเมษา
ป้า ดพี่น้อง ดอกใหญ่ๆงามๆ
แหกหมานครับผม
ป้าด
ต้นปีครับ
ต้นปีต้นปีมันหมานจ้ามันหมาน ฝนกะไล
ผลกันไรครับ
โอ้ยเห็นเนาะ
ไปครับ
ไปจ้า
นี่ค่ะก็ถือว่าหมานอยู่เด้อค่ะได้พ่อปนพ่อแกงค่ะผลงานของมือนี้เนาะค่ะของบาวเหม่งกะนูแดงฝนไหลค่ะ
ผลงานมือนี้ครับ เห็ด
มือนี้
ไข่ เห็ดไข่เดือนหา
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะ
<laughs> เดือนหา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเข้าไปรับชมคลิปนูแดงในเด้อค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม